เป็นกล้วยนะ อ้าว เฮ้ยโห ทำไม่หายเลย ดูดิเขาเหมือนจะจับลูกผมตัวเองนะมันก็เป็นผลไม้นะพี่นี่เป็นกล้วยคล้ายๆผมไม่มั่นใจเป็นกล้วยอะไรเป็นคล้ายๆกล้วยสีแดงนะ ก็เขาน่าจะกินได้แล้วก็ ผักผลไม้นะครับผมที่เอามาให้นะ ให้อะไรมาให้แล้ว ก็ เหมือนว่าเขาเนี่ยจะ กลับแล้วนะครับพี่ๆก็เขาให้อะไรมาผมมาไม่รู้เนี่ย เขาให้อะไรมาไม่รู้ เป็นใบไม้เขาเป่าเลยสักอย่างเลยแหละ เนี่ยเขาเดิน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้น่าจะพาพี่นะกลับไปหาชาวเมืองบางบดกันนะครับผมรอบก่อนที่ผมมานะพี่ๆผมก็ได้เจออ่า เป็นผู้หญิงนะครับผมล่าสุดผมคิดว่าคล้ายๆน่าจะเป็นแม่แม่ของน้องสองคนที่ผมเจอ ก่อนนั้นนั้นหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆเลยตัว ก็คือเหมือนโตแล้วอะ ก็รอบก่อนที่ผมมาเขาก็เหมือนจะให้พรผมนะครับผมให้ผมเนี่ย อ่าไม่เจ็บไม่ไข้อ่าอยู่ดีมีสุขประมาณนี้นะวันนี้ก็เลยกลับมาหาเขาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้กลับมาหาเขาหลายวันละวันนี้จะนำเนี่ย อะไรนะ วันนี้ผมจะนำพวกผลไม้อะไรเนี่ยผลไม้แล้วก็พืชผักเนี่ย มาให้เขานะแต่ก็ไม่รู้นะว่าผมจะโชคดีเจอเขาหรือเปล่านะต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่านะเพราะว่าผมกลัวว่าฝนมันจะตกด้วย ไปเดินทางกันต่อดีกว่า ไปครับผมเรารีบเดินทางกันต่อเนาะ ตรงนี้ก็จะรกนิดหนึ่งนะครับพี่ๆโอ้ ผมมาถูกทางเปล่าก็ไม่รู้นะ รกมากเลยอะ ตอนนี้กระเป๋าผมก็หนักมากด้วยนะครับผม เราจะลองไปทางนี้ดูนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าทางไหนแต่ว่าเราเนี่ยต้อง เลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ตอนนี้ผมเนี่ยเจ็บขามากเลย ขาผมอุ๊ย วันก่อนเนี่ยขาผมเนี่ยไปกระแทกกับ ก้อนหินนะขาหลังขาซ้ายผมเนี่ย ปวดมากเลย ไปพี่เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่า โอเคครับเราก็เดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะพี่ ตอนนี้ก็ โอ้ เริ่มจะเหนื่อยเอ้ย เรามาถูกทางแล้วนะผม ผมเจอ ร่องรอย นี่นะเป็นร่องรอยของการ อ่าเขาเรียกว่าไงไม้มันหักอะพี่ นี่นะครับผม มีหนอนด้วย อึ๊บ มันน่าจะไม่รู้นะว่าต้นนี้ตายละ เหมือนว่ามา หาอาหารนะ มันน่าจะมากินใบไม้แหละแต่ว่าไอ้ต้นกิ่งเนี่ยมันตายแล้วไง แต่ว่าเรามาถูกทางแล้วนะพี่เพราะว่า กิ่งเนี่ยมันมีคนหักอยู่ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทาง กันต่อดีกว่า โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะพี่พี่ อ้ายกระเป๋านี้หนักมากเลย โอ้ โอเค เดินทางมา ก็คือ อืม พูดที่ผมจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าแดดมันก็ไม่ค่อยจะร้อนด้วยแต่วันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งจะ อ่าดีขึ้นนะผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสบายหลายวัน พี่ๆยังจำวันที่ผมขึ้นไปหา ไร่ทุเรียนคุณลุงได้ไหมก็น่าไอคลิปที่พี่อ่าผมลงไปก็น่าจะ น่าจะหลังสองวันที่ผมถ่ายเสร็จมั้งผมถ่ายเสร็จก็น่าจะเลยไปสองวันแล้วผมถ่าย ก็คือไอ้วันที่ผมลงอ่ะคือผมไม่สบายด้วยไงวันที่ ผมไปไร่ทุเรียนมาแหละผมโดนฝนโดนฝนแล้วก็ ร่างกายผมเป็นคนร่างกายไม่ค่อยดีอยู่แล้ว <laughs> ก็เลย เป็นไข้นิดหน่อยนะพี่ก็เลยพักฟื้นไปสองสามวันนะ ก็เลยอาจจะแบบร่างกายอาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะผม ก็เลยเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยก็จะเหนื่อยง่ายนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวพักผ่อนสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราก็จะ รีบเดินทางกันต่อเลยนะครับผม อุ๊ย เหมือนว่าเราจะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่ๆ เพราะว่าเราเริ่มเจอก้อนหินเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใช่ใช่ใช่เรามาถึงแล้ว โน่นก้อนหินก้อนใหญ่พี่จำได้ปะ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย ผมเนี่ยเริ่มเดินทางต่อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ฟ้าก็ เริ่มจะมืดเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตนะพี่กล้องมัวมากเลย ครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเรา โอ้ ผมหายใจไม่ทันเลยพี่ โอ้ โอ้ ไปเดี๋ยวเรา รีบเดินทางต่อเลยเรามาถึงแล้วต้องรีบแล้ว เหมือนมีคนมาขยับจานชามด้วยนะครับพี่พี่ ดูดิ ผมไม่รู้ว่าใช่พวกน้องเบสหรือว่าน้องจินดามาหรือเปล่านะเพราะว่า ผมเพิ่งหายไข้ด้วยไง ก็เลยไม่ได้ค่อยรู้เรื่องราวแบบนี้สักเท่าไหร่ นี่นี่นี่ เจอละ พี่เจอไหม มันมีร่องรอยการเดินขึ้นจริงๆนะพี่เนี่ย คือถ้าแค่พวกผมเดินเนี่ยอาจจะไม่ขนาดนี้นะแต่ว่า เหมือนร่องรอยตรงเนี้ยมันมีแบบคนสัญจรไปมาจริงๆนะพี่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ คือตอนนี้ผมเนี่ยเหนื่อยจริงๆนะ รอบก่อนผมเจอน้องตัวเล็กๆอ่ะอยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ไอ้คนตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ <laughs> นอนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้นะครับว่ารอบนี้ผมมาเนี่ยผมจะเจอ น้องๆสองคนหรือเปล่านะ พี่ คือตอนนี้ยุงมันเยอะมากเลยอะ เราไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าผมมารอบนี้ผมจะมาเกอร์หรือเปล่านะ ก็คือต้องมาลุ้นกันนะว่าผมจะมีบุญวาสนาได้ พบเขาหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมเนี่ย <laughs> หนักกระเป๋ามากเลย ก็คือหิ้วกระเป๋ามาตลอดทางนะก็จะเป็นพวกผลไม้ซะมากกว่านะพี่ผลไม้แล้วก็ ผักนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่า เขากินได้หรือเปล่านะแต่เขาบอกไว้ว่าเขาเนี่ยไม่ฉันเนื้อสัตว์นะไม่กินเนื้อสัตว์นะก็จะกินแต่พวก พืชผักนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เขาจะรับไว้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะออกมาให้เราเห็นหรือเปล่านะ ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม โอ้ยุงเยอะมากเลยวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับ โหล เอาไงดีต่อ ผมก็ไม่รู้จะเอาไงต่อนะพี่ อืมจะเอาไงดี อันนี้ผมคิดหนักจริงๆนะเนี่ย อืม เอาไงดีอะพี่ เดี๋ยวมานั่งรอสักพักดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตขออนุญาตนะ เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ก่อนพี่ๆยังจำได้ป่าวว่ารอบที่แล้วผมมาเนี่ย ผมได้ยินเสียงในก้อนหินนะเดี๋ยววันนี้ผมจะ มา ลองฟังกันอีกสักทีนะว่า มันจะมีเสียงหรือเปล่านะ ยุงเยอะมากเลยอะ ไม่ได้ยินอะไรนะพี่รอบนี้ผมไม่ค่อยได้ยินอะไรสักเท่าไหร่นะ คือก็คือไม่ได้ยินแหละ ไม่รู้นะว่าเขายังอยู่ใน อ่าใต้ก้อนหินนี้หรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ได้ยินจริงนะ ปกติผมมารอบที่แล้วผมจะได้ยินเสียงนะ แต่คือผมลองไปฟังฟังดูแล้วผมไม่ได้ยินเสียงหรือว่าอะไรเลย ไม่รู้นะว่ารอบนี้จะมาเกินหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมานั่งลุ้นกันดูนะพี่ๆ เผื่อว่าจะเจอเขานะ ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็รอมานานมากแล้วนะตอนนี้ เริ่มจะ มืดแล้วนะครับพี่ๆตอนนี้ อากาศเริ่มจะมืดแล้ว ยุงก็เริ่มน้อยแล้วนะเพราะว่าถ้าอากาศมืดเนี่ยยุงก็จะ เริ่มอ่า เรียกว่าไงอ่ะคือยุงจะหากินตอนกลางวันไงพี่ ตอนนี้ยุงเริ่มน้อยลงเยอะตอนไม่เหมือนตอนแรก มันบ่งบอกถึงว่าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วผมก็รอมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะเกือบเกือบชั่วโมงแล้วแหละ ตอนนี้น่าจะห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้ว คิดว่าอืมยังไงอะ ไม่รู้ดิพี่ผมจะกลับเลยก็คิดว่ากลัวมาเสียเที่ยวนะ ก็เดี๋ยวจะรออีกสักพักหนึ่งนะพี่นะ ก็ถ้ารอไม่ไหวจริงๆก็จะกลับละ โอเคเดี๋ยวมานั่งรออีกกันอีกสักพักหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าว่าจะเจอหรือเปล่าวันนี้ก็ได้เตรียมพวก ผลไม้นะเขาเป็นกล้วยป่าแล้วก็ แก้วมังกรพวกแก้วมังกรแล้วก็ผักอีกนิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะมากก็มีให้เท่าที่มีนะผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรับหรือเปล่าเพราะว่า เขาบอกว่าเขากินเฉพาะพวกมังสวิรัตินะพวกผักเฉยๆพวกพืชผักแค่นั้นเอง ก็เลยไม่ได้เอาเนื้ออะไรมาให้นะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะพี่ พี่ครับผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ เหมือนจะเจอนะ อยู่ทางด้านโน้น นู่นนู่นนู่นผมเจอ เจอบางอย่างขยับ พี่เจอไหม นู่นนะ ทางซ้ายมือนะพี่ ใช่หรอวะ ใช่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  โอ้เขามาแล้วพี่ท่านเขามาแล้ว ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่อาจจะเป็น คนจากเมืองบางบดนะ นี่นะ พอรอบก่อนเนี่ยผมเห็นเขาหายเข้าไปในก้อนหินนะพี่ ผมขออนุญาตไหว้เขาก่อนนะ สวัสดีครับ เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว นี่นะก็คือคนชุดสมัยโบราณเหมือนชุดกะเหรี่ยง ที่ผมจะลองเข้าไปหาเขาดูนะ อันนี้ลูกลูกสาวลูกชายก็มาด้วยเหรอครับ มีด้วยนะ เขาบอกเขามาคนเดียวนะครับพี่พี่ นี่ทำไมมานี่ใหญ่ไปเลย ผมมารอตั้งนานแล้วครับเนี่ย คือ
อืม
อ๋อ คือผมถามว่าทำไมอ่าคือผมนึกว่าผมบอกว่าผมนึกว่าเขาจะไม่ออกมาแล้วนะผมบอกว่าเพราะว่า ผมบอกว่าผมเนี่ยรอเขานานมาก เขาบอกว่าเขาดูลูกของเขานะครับพี่พี่ อืมประมาณนี้นะเขาบอกประมาณนี้
สามีจะพูด
อ๋อเขาบอกว่า เขากลัวว่าจะมีคนมา แย่งลูกของเขานะครับพี่พี่ อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ผมไม่รู้นะแต่เขาบอกนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาที่นี่หลายวันละ เลยมันก็เอามือมือพูดเลย
อะไรนะ ที่เหมือนได้อยู่ เลย
อ๋อ มีคนมาทำร้ายด้วยนะพี่ผมไม่รู้นะว่าใช่ป่ะ เขาบอกมีคนมาทำร้ายเขาเขากับลูกเขา หรือเปล่านะถ้าที่ผมฟังผมก็ฟัง ไม่เต็มร้อยนะ เออ คนเดียวพี่มีคนมาทำร้ายเขา เขาบอกมีหนึ่งคน เออเบลออ่ะคุณลองเบลออ่ะ อ๋อ บอกแผลหายดีแล้วนะเขาบอกมีคนมาทำร้ายเขานะพี่ เออเอาเอามาช่วยหน่อยยิงช่วย ไฟเซอร์ตีเอาเอาสีละ เอาสีละ เอายิงเอาไม่ใส่เสื้ออ่ะ อ่ะเราหยิบผลไม้เอาก่อนพี่ พอดีเอาผลไม้เนี่ยมาฝากเขานะ เป็นกล้วยนะ อ้าว เฮ้ย ท่าน หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ เอ้ยผมไม่สังเกตนะเมื่อกี้ผมหยิบผลไม้อยู่ หายไปไหนแล้ววะ จริงดิ ท่านครับผมเอาผลไม้มาให้ผม หายวะอ๋อไม่หายยังไม่หายเนาะ ก็คือผมบอกเขาว่าจะเอาผลไม้ให้ผมหันหลังแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะลองย้อนกลับไปดูในกล้องนะครับพี่ๆแต่นี่ผมไม่รู้จริงๆนะ อยู่ๆเขาก็หายไปนะครับผม ก็เอาไงวะเนี่ย หรือว่าเราจะวางทิ้งเอาไว้ แต่ผมหรือว่าเข้าไปข้างในแป๊บนึงผมขอเข้าไปอยู่ข้างในก่อน เขากลับแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้ให้อะไรเขาเลยนะ ท่านครับ เฮ้ยเอาจริงดิ เขากลับแล้วเหรอพี่ กลับไปได้ยังไงผมอันนี้ผมไม่รู้จริงนะพี่ เขาหายไปไหนวะ ก็ตอนแรกบอกว่าจะตรงนี้ โอ้ยเอาไงวะเนี่ย หรือว่าผมควรจะ วางผลไม้เอาไว้ โอ้ปังนะเออหมดกัดเลย โอ้ยหมดกัดเลย ไว้ต่อเดียวเนี่ย หรือว่าผมเนี่ยควรจะ เอาของเนี่ยวางไว้แถวๆนี้นะพี่อาจจะวางไว้ ตรงก้อนหิน เอ้ย นั่นนะ โอ้อยู่นู่นท่านอยู่นู่น ท่าน เห็นผมเห็นละนี่เสื้อขาว ท่านครับ เขาไปอยู่นู่นแต่เมื่อไหร่วะ ท่านพี่ นั่นนั่นนั่น เออไปผมขอตั้งกล้องนะผลไม้ผม เออ เออไปไหนท่าน โอเค ท่านรอรอผมก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ท่านพี่ผมกลัวเขาหายนะ โอ้ ท่านไม่หายเลย ดูดิเขาเหมือนจะจับลูกผมตัวเองนะมันก็เป็นผลไม้นะพี่นี่เป็นกล้วยคล้ายๆผมไม่มั่นใจเป็นกล้วยอะไรเป็นคล้ายๆกล้วยสีแดงนะ ก็เขาน่าจะกินได้แล้วก็ ผักผลไม้นะครับผมที่เอามาให้นะ ผมกลัวเขาหายจริงนะพี่ต้องรีบไปหยิบผลไม้มาเนี่ย โอเคป่ะ โอเคนะ โอเคอยู่ เดี๋ยวชูตรงนี้ เอาที่ได้ยังใส่ชูออมไม่ใช่เยอะแต่โอ้ใหม่ ที่เราแล้วแหละ
Ang.
โอเคนะ ไม่ใช่นะ โอเคโอเค ให้อะไรมาให้เหรอ ก็ เหมือนว่าเขาเนี่ยจะ กลับแล้วนะครับพี่ๆก็เขาให้อะไรมาผมมาไม่รู้เนี่ย เขาให้อะไรมาไม่รู้ เป็นใบไม้เขาเป่าเลยสักอย่างนั่นแหละ เนี่ยเขาเดิน เดี๋ยวผม ลองย้อนกลับดูในกล้องนะ ไปไหนแล้ววะ เออ เขาให้ใบไม้ผมมาพี่ แต่ว่าเหมือนว่าแค่แบบเอาไว้เหน็บหูเหน็บหูเองมั้งเหมือนเขาจะเป่าอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ให้ผมมา แล้วเขาหายไปไหนแล้ว เออ เขาหายไปไหนแล้ววะ นี่ผมอะไร เฮ้ย เขาก็มาไวไปไวเกิน ผมไม่เคยเห็นเขาไปไวขนาดนี้นะพี่ จริงผมเริ่มกลัวแล้วนะพี่ ขอตั้งกล้องดีกว่า ผมเริ่มกลัวแล้วนะจริง ผมขอ ฟังเสียง ไม่มีเสียงนะพี่นะก้อนหินก็ไม่มีเสียงนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปในทางนี้นะ ผมขอเก็บใบไม้แป๊บนึง แล้วเขาไปไหนแล้ววะ โอเคก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเขารับผลไม้ของเราไปแล้วนะพี่แต่เขาไปไวมากเลย จริงนะ ไวจริงๆนะพี่ ไวไวมาก โอ้ โห เอาไงต่อวะเนี่ย ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย ก็โอเคพี่ก็ เจอ เรื่องที่น่าตกใจสองรอบเลยนะ คือ เขาอาจจะเดินเร็วก็ได้คิดแบบนั้นผมพยายามคิดในแง่ดี ผมเพราะผมไม่เห็นนะว่าเขาเนี่ยไปทางไหน ไวมากเลยคือไวมากรอบแรกแต่รอบแรกแล้วรอบแรกก็คือผมกำลังจะหยิบผลไม้ให้เขาเหมือนว่า อยู่เขาก็เดินไปผมก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหนพยายามหาพอมาหาทีก็ อยู่ข้างหลังหิน พออยู่หลังหินผม ก็ยื่นผลไม้ให้เขาอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ คุยคุยอยู่หน้ากล้องพอหันมาแป๊บเดียวเขา เดินหายไปไหนแล้วไม่รู้ คือไวมากนะพี่พี่ ก็คือถ้าเป็นคนก็คือเดินไวมากผมก็ยังประหลาดใจเหมือนกัน ก็โอเคถือว่าวันนี้ภารกิจของเราก็ สำเร็จนะครับผมวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่ภารกิจสำเร็จ ก็คือผมก็อดทนรอมาจนถึงเย็นเลย ไอ้หล่นไอ้ก้อนนี้จะหล่นให้ผมบอกว่า กลัวไอ้ก้อนนี้ไหลลงมานะกำลังคุยคุยอยู่ ก็อดทนมาถือว่าความอดทนประสบความสำเร็จเนาะ ก็โอเคถือว่า อ่า ยังไงอะก็ถือว่าได้ผลนะก็คือสำเร็จอะ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าผมอาจจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเราก็ได้อ่านำผลไม้เนี่ยถวายท่านไป ก็ถือว่าได้บุญของเราเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็สำหรับใครที่อ่าชื่นชอบคลิปนี้หรือว่า ผ่านมาชมคลิปนี้แล้วกันนะก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่ตามไว้ผมด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ